สวัสดีครับผมวันนี้ครับเราจะมาสอนวิธีการเล่นวูคองที่ถูกต้องกันนะครับ วันนี้ครับอยู่ในจังหวะเลือกเลนนะครับ เราจะเลือกเป็นป่าครับเพราะวูคองที่เราเล่นเป็นวูคองป่า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ดูกันนะครับว่าทีมผมจะแบนตัวอะไรมั่งหรือว่าเลือกตัวอะไรมั่ง แบนเอโร่ฟอร์เรนไม่เอโร่ โอ้ฟอร์เรนแล้วก็ มูลานะครับ ทีมเขาแบนอ้อย แล้วอีกตัวหนึ่งเทนแล้วตัวสุดท้ายเขาจะแบนตัวอะไร เหมือนตัวซ้ายจะหลุดแบนนะครับเนี่ยตัวท้ายหลุดแบนนะครับ โอเค
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือกทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มาดูครับเราจะเล่นลิงนะครับ ลิงมาแล้วนะครับลิงสุดเท่สุดกังของเราครับไม่ต้องห่วงครับ skin ฟรี น้องชาย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ก็เริ่มเกมไปที่เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกครับเราจะออกดาบเล็กก่อนนะครับดาบฟาร์มเล็ก และที่เราจะหนีไปออกเป็นรองเท้าเลยนะครับเพราะว่าดาบเล็กจะได้คูณ
ศัตรูไปด้วยกัน
XP 1.5 ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะคุ้ม เราจะใช้ดาบเล็กแล้วก็จะพอใช้ดาบเล็กเราออกรองเท้าเสร็จปุ๊บเราจะออกเป็น ดาบเล่มหนึ่งกับถุงมือคิ2แล้วเราก็จะทำการไปออกเป็นดาบฟาร์มใหญ่ทีเดียวเลย แล้วก็ไล่ไปก็ได้
สุดยอด
แล้วแต่ รองเท้านี่เปลี่ยนได้ตาม เปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะครับคุณอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบ รองเท้าตีไวรองเท้าวิ่งไววิ่งไววิ่งไวเพื่อจะแบบใช้ skill 1หายตัวไปดักพุ่มแล้วค่อยใช้ skill 2เวลาที่แบบ skill หายตัวมันไม่ทัน
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
หรือว่าคุณจะเอารองเท้าตีไวเพื่อให้โอกาสคิเพิ่มขึ้นก็ได้คุณจะสามารถเลือก ได้หมดเลย แล้วแต่ สุด ทีนี้ครับ ก็หมดเรา วางที่ป่าเสร็จแล้วเราก็จะไปลุย คลิปไอ้นู้นเลย เดี๋ยวเราจะ ไปตีมังกรเมื่อเราฟาร์มป่าเสร็จแล้ว นะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
An enemy has been defeated.
แบบไปเรื่อยเราไม่ต้องรีบนะครับ เราไม่ต้องรีบฟาร์มนะครับเพราะยังไงตัวเราอะถ้าเกิดก็เทพแต่ถ้าสมมุติว่าไม่เกิดก็ไม่เทพเราต้องไอ้นี่ครับพยายามอย่าตายคุมเกมให้ได้สุดเพราะว่าถ้าเราตายของเราจะช้ากว่าเพื่อนเลย เราพยายามอย่าตายช่วงแรก
You have defeated an
ช่วงหลังมาดีๆช่วงแรกก็ต้องไปอย่างนั้นนะครับอย่าพยายามเลี่ยเสียเลือดหรือว่า โดนคนคิวหรือฆ่าได้ง่ายครับ เราต้องพยายามเล่นอย่างที่สุดนะครับ ครับผมฟาร์มเสร็จแล้วผมกำลังจะไปช่วยนะครับ แต่ว่าเรามาเจอเวเลสซะก่อนนะครับ เราเลยทำการเก็บเวเลสไปหนึ่งนะครับ และทีมมากันก้าก็มาครับ แต่ไม่ทันนะครับ เราได้เวเลสแต่ว่าเราตายเพราะมากันก้านะครับ ตัดภาพมาตอนที่เรากำลังฟาร์ม buff ฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนนะครับมาเราฟาร์ม buff ฟ้าเสร็จ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เราก็ตี creep ไปเรื่อยครับ เราไม่รีบ เราจะไม่เน้นงานปะทะ เราจะเน้นฟาร์ม creep แบบนี้ไปเรื่อยๆ creep ป่า creep เล็กมังกร Dark แล้วก็ White Dragon หรือ Abyssal Dragon นั่นเอง เราจะเน้นฟาร์มสองตัวนี้เป็นหลัก แล้วก็เน้นฟาร์ม creep ป่า เพื่อให้ stack ดาบเราครบ พอ stack ดาบเราครบเราก็ออกไปจากป่าเลย แต่เราอย่าลืมมาเอา buff ฟ้ากับ blue เสมอก่อนเข้า fight เลย เพราะว่า blue กับ red ก็ค่อนข้างจำเป็นสำหรับลิง เพราะว่าลิงมัน mana ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าสมมุติว่าคุณตีจน mana หมด คุณก็ต้องไอ้นี่ อ๋อและของที่เราเล่นนะครับ เราจะไม่มีดาบดูดเลือด แต่เราจะใช้ดูดเลือด 5 เม็ดแทนนะครับ เพราะว่าดูดเลือด 5 เม็ดจะช่วยในการ อันที่เมื่อเราตีแล้วเราจะได้เลือดเด้งกลับมาเหมือนกับในคลิปของผม ถ้าสมมติยิ่งคิแรง ยิ่งคิบ่อย จะยิ่งดูดเลือดแรง แรงและใช้ในการ แบบว่าสู้ในสถานการณ์จริงได้ครับ เมื่อเราใกล้ตายเราอาจจะแบบตีธรรมดาเพื่อดูดเลือดได้ แบบปกติเลย ซึ่งวันนี้เราจะได้2ตานะครับ จะรองเท้าก่อนแต่วันนี้ครับมาครับตุ้มนะครับ เห็นไหมครับเลือดเพิ่มรัวนะครับและเดียน ไม่มีใครค่อยกล้าสู้ลิงกันหรอกครับ เพราะว่าลิงอ่ะมันโหด โหดสุดๆเลย ช่วงท้ายเกมจะโหดสุดๆ ส่วนต้นถ้าสมมติว่าคุณอยากจะแก้ทางลิงให้คุณไปทำการแบบเรียกว่าไปดักบูหรือแบบวันจะไปดักเรสหรือดักอะไรก็ได้ครับที่เป็น creep ป่าเพราะว่าเราไม่ควรทำให้ลิงได้ดักพวกนี้ แต่ถ้าเป็นลิงฝั่งเราอ่ะเรายิ่งฟาร์มเรายิ่งเก่ง เราไม่ต้องรีบออกมา fight เราไม่ต้องหิวคิวไม่ต้องหิวป้อมแค่เราอยู่ในป่า เป็นฤาษีโคบุตรต่อไปนะครับ ไม่ควรจะ ออกมาเล่นนี่อะไรแบบนี้ โอเคครับจังหวะนี้ ผมได้ดักพุ่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทำไงนะครับ ตอนนี้ครับไอ้นี้ได้แค่20เองนะครับไอ้ฟาร์มเนี่ยครับ โอเคครับเป็น21แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างในสถานการณ์นี้ครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว กำลังไป
ตอนนี้ครับโอ้
Enemy has been defeated.
นาตาย่านะครับเก็บไปนี่แล้วครับ4 คิวครับแต่ตายเพราะไอ้นี้ครับตายเพราะ สจวนนะครับสจวนหน่วยปลาไหล แต่ปลาไหลมีหลวงไม่รู้วะไม่น่ามี ไปช่างแม่งเถอะครับ เราไม่ควรสนใจครับ อาจจะ ไม่ได้แบบเรียกว่าเทพไม่ได้ตึงมากขนาดนะครับลิงไม่ใช่ตำแหน่งที่ ไม่ลิงเป็นป่าซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่แบบปะทะบ่อยขนาดนั้นก็เลย ว่าเราจะไม่เจอฉากเด็กๆของลิงมากเท่าไหร่แต่ถ้าสมมุติว่าเราฟาร์มป่าเสียเดี๋ยวได้เจอ
Your team has destroyed a tower.
งั้นเราไม่ควรจะรีบเอา เราไม่ควรจะรีบไปสู้เราควรจะเอา dark กับไว้ให้ได้ก่อนนะครับ เคลียร์ของสองอย่างนี้ก่อนนะครับ เรามาเคลียร์ dark กับไว้ครับ เมื่อเราได้ไว้แล้วเราต้องไปเอา dark ต่อนะครับแต่ไม่รู้ว่าสถานการณ์ทำไง บางทีอาจจะมีแบบเรียกว่าดักด้านหน้า นิดหน่อย โอ้ยแต่ป้อมก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ต้องห่วงป้อมเนี่ยของหวานเลย แล้วที่ก็ทำการมาครับแล้วครับทำการขี้ไปครับตอนนี้ครับไม่ได้ครับไม่ได้หนีไปขี้ต่อตุ้มนะครับเรียบร้อยนะครับเราไม่ตายนะครับเดี๋ยวเราจะโชว์ ให้ดูครับว่าเราดูดเลือดยังไง
Has been defeated.
เดี๋ยวจะช่วยดูเดี๋ยวจะช่วยดู
An ally has been defeated.
ว่าทำไมถึงผมให้ออกแทนที่จะเป็นแบบเรียกว่าสปีดตีไว้5เม็ด ไม่10เม็ดเลยแต่เรามาออกเป็นสปิริตดูดเลือด5เม็ดแทน นี่ครับเราจะดูดเลือดได้ครับเนี่ยดูดเลือดได้พันนี้นะครับแล้วเราไม่ต้องกลับไปป้อมบ่อยๆ เราแค่ตีไปเรื่อยๆเราก็จะได้เลือดพอเราได้เลือดเราก็จะบวกต่อได้ครับได้เลือดมาครึ่งนึงครับ
Been defeated.
เราก็โอ้ยดูปั๊บปลาไหลครับจังหวะนี้ปลาไหลครับปลาไหลฟันป้อมดูครับปลาไหลครับครับจังหวะนี้จบป้อมได้ไหมครับปลาไหลจบป้อมได้ไหมครับจบป้อมได้ไหมครับไม่ได้นะครับโอ้เสียดายนะครับแต่ไม่ครับเรามาเอา dark นะครับเพื่อจะทำการเจาะป้อมนะครับเดี๋ยว เราจะเจาะไข่แดงให้แตกนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเจาะไข่แดง
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
เรียบร้อยเรียบร้อย เอาดับตีไว้เอาดับตีไว้ ฮะน่าจะเอา dark ไม่ได้ครับเราน่าจะตายก่อน dark นะ
โจมตี Dark Slayer
โอ้ ย โอ้ยเราน่าจะตายก่อน dark ชัวร์เรียบร้อยตาย แก๊กเล่นโง่จัดๆเลยครับแก๊กดูดโง่มาก เห็นไหมครับป้อมเรายังเหลือเยอะมากและทีมนี้เหลือป้อมไม่เยอะเลยเหลือป้อมน้อยมากๆเหลือแค่2ป้อมเองครับเท่าที่ผมเห็นด้วยตา
เรียก Dark Slayer
พวกเขาก็จะเล่นไม่ safe นะพวกเขาค่อนข้างจะมาตายบ่อยมาก มากอยู่มากที่สุดเลย ทำให้ผมเรียกว่าผมเห็นสถานการณ์แล้วว่ายังไงทีมนู้นก็ไม่อยู่นะครับ เราเลยทำการให้ปลาไหลมาเอา dark ครับ
Onslaught.
แล้วเดี๋ยวเราเกิดครับเราจะไปช่วยเขาเอา dark ทันหรือไม่หรือว่าเราจะ โอ้ยต้องลดเสียงหน่อยเสียงดังเลย ขอโทษนะครับพอดีมีสถานการณ์บางอย่างต้องลดเสียง โอเคนะครับประมาณนี้ครับผมเห็นเวเลยแล้วครับผมเห็นเวแล้วผมจะทำครับผมพุ่งเข้าไปครับพุ่งตุ้มนะครับตุ้มครับเรียบร้อยครับตุ้มเนี่ยแตกหนึ่งตัวครับเตรียมทำการวิ่งมาเอาเวเลสนะครับ เวเลสจะหนีไปได้หรือเปล่าครับเวเลสจะหนีไปได้ไหมครับมาดูว่าเวเลสจะหนีไปได้ไหมครับเวเลสหนีไม่ได้ครับแต่โดนนาตายาเก็บนะครับ
super creep จะถูก
ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราเห็นแวมไพร์กับสจ๊วตอยู่ที่ป้อมนะครับเราเลยจะไปเอาแวมนะครับ เขาชื่ออะไรไม่รู้ผมเรียกแวมนะที่มันคือแบ็กแมนแต่ดูดีไม่ดีไม่รู้ชื่อเฮียอะไรแล้วเนี่ย รู้จักแค่สจ๊วต
ทีมของคุณเป็น
ว่าเนี่ยสจ๊วตยิงมาครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ dark มาแล้วครับแล้วเราจะการจ่อป้อมยังไม่หยุดพักนะครับและทีนี้ปลาไหลเราก็เอาป้อมฝั่งนู้นไปครับเฮ้ยก็แตกหมดเลยครับป้อมนี่ครับป้อมแตกหมดแล้วครับเราเรียบร้อยครับผมเรามาเอาทุกอย่างที่ป้อมมันมีนะครับ จังหวะนี้ครับเราค่อนข้างจะฟรีสไตล์ครับเราได้ป้อมเราได้อะไรเราเกิดเราทุกอย่างเราครบหมด ง่ายๆครับผมโอ้ยแบ็คจะไปเอาแบ็คซะหน่อยแม่งไม่ทัน ครับไปดูตาต่อไปกันเลยนะครับตาต่อไปครับเราได้เล่นลิงอีกแล้วครับเดี๋ยวก็เรามารีวิวลิงกันเนาะจะให้เลือกตัวอื่นไงครับ ไม่ต้องห่วงครับผมเรารีวิวลิง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ครับแล้วตานี้ก็ทำการสุดมากนะครับเดี๋ยวเรามาดู ฐานนี้เป็นไงครับเรามาดูกันนะครับ ฐานนี้จะสุดโต่งหรือจะสุดด้าม ถ้าสุดด้ามก็เรียบร้อยถ้าสุดโต่งก็ดีไป มาดูครับเราจะมิดด้ามหรือมิดใจเขาครับ แต่ครับมีอนุอินนี่น่ากลัวครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะถึกแต่อ้อย ถ้ามี damage อ้อยมันเป็น damage มันไม่ค่อยถึกมันเลยแบบเรียกว่าค่อนข้างจะบางและที่ลิงเราก็หวานเจี๊ยบเลยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลิงหวานเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเลยครับ ลิงกินกล้วย แต่กล้วยกินลิง ไอ้เหี้ยเราก็
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พูดอะไรลงไปเนี่ย จังหวะ เรามาลองคลิปปลาเกิดนะครับโอ้โหแล้ว อะไรมันพัง
First blood.
ขอโทษด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้เธอไอ้สันดอแก๊กเอ้ยมึงจะดึงไปหาพ่ออีแม่อีพ่อมึงเลย
An ally has been defeated.
มึงดึงไปแล้วให้มันเดินกลับมารีเลือดกูว่าช้ากว่าเลยแก๊กมึงไปไกลๆตีกูดิ
ขอโทษด้วย
มึงเอาแล้วไอ้แจ็คมึงเอาอีกแล้ว มึงทำแบบนี้มึงไปไกลๆไปตรงอื่นที่แจ็ค
ป้อมเลนกลางของเรา
An ally has
เล่นบ้าอะไรเนี่ย
ถูกโจมตี
been defeated.
ไม่รู้เรื่องเลยแจ็ค โอเคจังหวะนี้ตึม โอ้ปลาไหลโดนอนุอินเก็บนะครับ เราต้องเล่นไปเรื่อยเราจะไม่รีบเราจะค่อยๆเล่นตามสไตล์เรา
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared. An ally has been defeated.
อาจจะฝีมือ ไอ้นี่กาวไปเลยนะครับพอดีผมเพิ่งเล่น
An enemy has been defeated.
นะครับผมแรงผมยังไม่สูงมากนะครับแล้วการเทคนิคอะไรแบบนี้ผมอาจจะสอนไม่ได้ดีเท่าคนอื่นแต่
Double kill.
ผมขอฝากความรู้เล็กน้อยๆนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ดีครับดูนะครับป้อมมือ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มึงป้อมมือ ดูนี่ครับมีเกาะก็ไม่สามารถหยุดยั้งพวกผมได้นะครับมีเกาะไปก็เท่านั้นครับผม
บัฟฟ้าให้ที
ยิงออกมาขอครับแต่ปลาไหลครับยังตีอยู่ครับโอ้ยเดี๋ยวปลาไหลตายคู่
An ally has been defeated.
ไม่ตายว่ะเยส โอ้ย skin VIP ติดกันรำคาญเหลือเกิน ถ้าแต่ครั้งผมแทบตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จังหวะนี้ครับเรียบร้อยนะครับอานุอิมจะมากันป้อมหรือไม่นะครับมาดู กันนะครับ
An enemy has been defeated.
แต่ป้อมจะแตกครับอานุอิมมาแล้วครับแต่ไม่น่าไม่กล้านะครับผมอานุอิมไม่กล้าป้อมทุกส่วนยังอยู่ครบเรา กินป้อมแล้วหนึ่งป้อมนะครับ
You have been defeated.
ลางมาดีว่ะลางมาดีลางดีมากเลยพี่ครับลาง
An ally has been defeated.
สถานการณ์ตอน นี้ยังไม่แน่ชัดนะครับ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่า มาดูกันครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปครับจังหวะนี้ตีเข้าไปครับจังหวะนี้หัวเข้าไปครับลิงหัวนะครับลิงนะครับลิงกาลาครับลิงหัวนะครับลิงหัวนะครับจังหวะนี้ครับลิงหัวนะครับแต่ลิงสู้ไม่ไหวครับลิงสู้ไม่ไหวครับลิงหนีเจ๊กเจ๊กเจ๊กหนีเจ๊กเจ๊กเจ๊กครับ ลิงหนีโอเคครับแต่โอ้ยสาลี่มาครับวันนี้หวานเจี๊ยบเลยครับสาลี่หวานเจี๊ยบเลยโอ้เรียบร้อยครับลิงตายครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลิงตายโอเคครับแล้วเราก็มาเกิดกันแล้วนะครับจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
เนี่ยผมอาจจะภาพตัดไปตัด มานะครับ
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
เราจะมาฟาร์มป้อมกันนะเดี๋ยวดูครับป้อมทีมนู้ ยังไม่เสียเลยครับป้อมทีมเราเริ่มวันๆแล้วนะครับ ป้อมทีมนู้เสียไปแค่เลนเดียวคือเลนที่เราทำไปนะครับส่วนที่ทีมเหมือนเจ๊กจะเล่นบ้าๆบอๆส่วนเคดี้ก็เล่นเดียวอานาไม่รู้อะไรครับ
An enemy has been defeated.
แล้ว ส่วนนาตาย่าตานี้เขาเดินไปตายอย่างเดียวเลยครับเขาเหมือนจะเดินไปเจ๋งหรือสักอย่างเขาแบบเขาปล่อยพลังเอาหน้าจอๆแล้วดีอ่ะไม่รู้ว่ากบอยู่ด้านหลังหรืออะไรไหมครับและดีเขาก็โดนดูดแล้วเขาก็ตายไปเลย
Double kill.
ใช่เขาตาย ก็ตาย
An enemy has been defeated.
แต่โชคชะตายังไม่หมดเท่านั้นเราต้องมาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับ โอ้ย ต้องมาดูนะครับเกมนี้จะหวานเจี๊ยบหรือจะขมปีนะครับเดี๋ยวตอนนี้ลิงครับบวกแล้วลิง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 แล้วบริรอดลิงตายครับสวยนะครับลิง คิวก็เก็บได้2ลิงเก็บได้0ครับแต่ลิงได้ assist มาก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าคิวก็ก็ได้ตังค์ส่วนเราได้ assist ส่วนทีมเขาก็จะเสียเวลาในการฟาร์มหรือเล่นไปนะครับ
An ally has been defeated.
โอเคเกิดมาแล้วไม่มารีเลือดแล้ว สถานการณ์จะเป็นยังไง เรายังไม่รู้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เปิด พุ่มก่อนพุ่ม
An ally has been defeated.
โอ้ยนั่นมันนกแดงเขานี่หว่ามาได้ไง
You have been defeated.
โอเคถุงมือมาอีกถุงนึง ลิงอ่ะสมมุติว่าค่าขี้ยิ่งเยอะลิงยิ่ง damage แรงลิงน่ะต้องเน้นขี้ไว้คุณจะออกถุงมือ10อันจนแบบว่าลิงเต็มไปด้วยถุงมือเลยนะครับ แต่ อย่าทำเหมือนกับลิงแบบลิงบางยูทูบเบอร์นะครับที่แบบเขาเอาแค่ถุงมือมาอย่างเดียวไม่ออกอะไรเลยส่วนไอ้รองเท้าก็เป็นรองเท้าหนังกากาครับอย่าทำไปนะครับไม่ดีต่อทีมและไม่ดีต่อสุขภาพจิตของทีมนะครับ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
นะครับเราโดนเก๊กโกกเหวี่ยงไว้ด้านหลังครับเราเลยตายงูครับ เดี๋ยวครับรอเกินนานนะครับตอนนี้ พอเราดูสายครับนะครับมีป้อมแตกไปหนึ่งนะครับและน่าจะแตกอีกหนึ่งนะครับตรงนี้ ปลาไหลครับไปแล้วปลาไหลฟันนะปลาไหลฟันนะแต่ปลาไหลเอามาได้หนึ่งตัวนะครับเอาไม่ดีว่ะ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
เรียบร้อย ปลาไหลเอาตัวอะไรไม่ได้เลย เรียบร้อยนะครับตอนนี้ครับสถานการณ์เกมกำลังจะเก๊กดูนะครับเก๊กดูนะครับแต่เก๊กลืมไปครับว่ามีเก๊กโก้ล้างสถานะนะครับล้างซะ ร้อยครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เราก็ ไม่รู้จะออกอะไรนะครับเพราะตอนนี้กำลังจะเพนะครับ เราอาจจะพุ่งไปตีเลยได้พุ่งไปตีครับแต่ไม่ได้เหมือนอย่างที่เราคิดครับเราตายซะก่อนโอ้ยเราไม่ตายแล้ว ผมนึกว่าเราจะตายไปแล้ว ครับอ้อยครับอ้อยเขา damage แรงแต่ไม่เป็นไรครับเรียบร้อยครับเราตายเพราะอ้อย ลำบากใจว่ะตานี้ ดูป้อมเขาแล้วดูป้อมเรานะครับ ดูเขาแล้วมาดูเราเอาเรามาใส่ใจกันเอ้ย ใครฟังเพลงนี้ไม่เด็กนะครับไม่เด็กนะครับเพลงอนุบาลนะเพลงตั้งแต่ผมอยู่อนุบาลครับนี่
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have defeated an enemy.
ด้วย ผมว่านาตาย่าจะมีคิวงอกขึ้นมาสัก10ก็ยังดี น็อตติกเดียวโอเคปลาไหลเอา dark เราเกิดเราต้องไปช่วยปลาไหลเอา dark ยิ่งเราช่วยทีมได้มากเท่าไหร่เราเป็นป่าเราต้องเน้นสองไอ้นี้ไว้ครับสองตำแหน่งนี้คือก๊อตกับไว้ นะเพราะว่าได้เราได้สองตำแหน่งเนี่ยจะช่วยเพื่อนได้มาก ไว้จะช่วยโอ้อานูอินมา ไม่รู้จะได้ป่ะครับเราพุ่งไปครับเราพุ่งไปครับเราพุ่งไปครับเรากดใช้ skill ไว้มาโอ้ควายเหลือเกินตัวกู แต่เราก็ได้อานูอินกลับมาครับเป็นการแลกเปลี่ยน ถึงไม่เท่าเทียมเท่าไหร่เพราะว่าทีเลนเราจะแตกกันจนหมดเลยก็ตามไม่ค่อยเท่าเทียม แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไร อ้อยเวียงมาแล้วครับอ้อยปั๊มจะไว้ครับ อ้อยตายครับ แต่เราก็โดนตายครับผมเราโดนสาลี่ฆ่าตาย เรียบร้อยครับเราตายก็แพ้ ตานี้แพ้จบทุกคนนอนเลิกขอบคุณท่านผู้ชม